ดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ มี FC จากอ่างทองนะคะ ส่งของมาให้ปู่กับย่านะคะ ก็น่าจะเป็นเสื้อผ้าเนาะ ภาษาแกะแล้วนะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เนาะ ที่แน่ๆ ก็รู้แล้วว่าเป็นเสื้อผ้านะ ส่งมาเป็นชื่อภาษานะคะ ก็เอาลงมาให้ปู่แล้ว แกะแล้วนะคะ มาจากอ่างทอง เบิ่งแล้วว่าของยังไง เสื้อผ้าที่ว่าน่ะบ่
อืม มันของอีบิของ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อันนี้ไม่เสื้อผู้หญิง เสื้อแมน เสื้ออีเบะ
อืม
<laughs> เด็ก
แม่น
เสื้อใส่ไปวัด อันนี้สิแม่นของเจ้านี่ เสื้อผู้ชาย ใส่ได้อยู่บ่ โอ้ ได้อยู่มั้ง พวกตัวใหญ่อยู่
ใหญ่อยู่
อันนี้ของเจ้า
สั่นเนาะ
เสื้อ เออ แม่นละของเจ้าละพวกตัวนี้ ตัวใหญ่ โอ้ย ผู้ใด
ตัวใหญ่แม่น
แม่น อันนี้ของเด็ก เด้ <laughs> เสื้อพวง ใส่ยามฮ้อน
ถึงเลย
โอ้ มีแต่เสื้อใส่สบายตัวนี้ พู้นน่ะ โอ้ ลายแต่อีเบะดูทางใส่เลยบาดนี้ นี่ เสื้อพวง โอ้ มีแต่สีงามๆ <coughs> พู้นน่ะ โอ้ ดูทางใส่แล้ว โอ้ หลายสีเลย
<laughs>
สาม
เสื้อมันก็เลย
สี่ ห้า
มันออกสีพวงเลยเนาะ เดี๋ยวนี้
เสือใส่ยำหอน ได้รับของเรียบร้อยแล้วเด้อ FC นะคะอันผู้ที่เราเคยส่งมาให้คอยแล้วอยู่อ่างทอง ก็เอามาให้ย่าแล้วโอ้ย่าได้ใส่เสื้อข้างงามเลยพูดอะ เสื้อผู้เฒ่า งามงาม ใส่ยามห่อนนี่มีแต่เสื้อยามห่อน โทน่ะนี่เยอะแล้วก็มักใส่แนวนี้นะ ไปรษณีย์เอามาส่งเมื่อกี้นะ เสื้อผู้เฒ่าเนาะโอ้ของ ย่าได้หลายตัวขนาดเลย หอนเอาโอ้ เสือไปวัดย่า
เอาเฮ็ดเดียวนั่งอยู่เนี่ยเฮ็ด30กว่ากอบอยู่เนี่ย
เฮ็ดอะไร
ลูกขึ้นอย่างนี้เอาหาขี่ยางอ้อยไฟก็ไปทางใด
เฮ็ดอันนั้นเฮ็ดละโงกออก ที่ได้บริหาร
ว่า
ป่าวัด โอ้ เฮ็ดละโงกกำลังออก
แล้วก็เก็บมาไว้หลายแกงแล้วเป็นตู้
โอ้มาเช้านี่บอก
มีเมื่อวานเช้าหรือว่าน
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11พุ่นอะ เสื้ออีก11ตัว ใส่จนขี้ข้านใส่แล้ว
ดีเลย
คือเอา13ตัวเนาะ เอาใส่ไปวัดละมั้ง
หน่อย เรา
เออเสือ
เอา
ใส่ไป มาส่งให้ปู่กับย่าเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าย่าไม่อยู่นะคะ ปู่รับแทนนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่ฝากมานะคะ ให้ปู่กับย่าเด้อ จากเราซื้อหยังบุ ข้อยก็ลืมซื้อแล้ว เราเคยฝากเสื้อผ้ามาให้อยู่ตะกี้ อยู่อ่างทอง
คือเก่ามันก็มีแต่คุณนั่นแหล้วฝากมาให้
บ่แม่น
แล้วเก่ากว่าอยู่
เอามาให้ปู่กับย่าแล้วนะคะเนาะ มีแต่เสื้อนะคะ เสื้อกับผ้าเช็ดตัวนะคะ โอ้ สิได้ไปเปลี่ยนอันน็อตใหม่แหละ ยายตุก็ได้ ย่าไม่อยู่นะคะ อยู่แต่ปู่นะคะ ย่าไปหายางออยไฟว่าซั่นนะ ก็มาส่งมอบให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แทนปู่กับย่าด้วยนะคะ ที่ฝากมาให้นะคะ โอ้ บักม่วงกวน บักม่วงกวนย่านะ โอ้ ย่าคือตากบางแท้ ยังไม่แห้งนะคะ โอ้ ย่าขยันแท้ ทำมะม่วงกวนนะคะ ตาก มันไม่แดดนะ มันไม่แดด มันก็ไม่แห้งนะ มันครึ้มนะคะ วันนี้ เอาเห็ดพี่น้อง เห็ดละโงกกำลังออกเนาะ จักสิไปหาป่าใดจังสิได้แกง เพราะว่าแถวนาเรามันก็ไม่มีโคกมีป่า โอ้ มะเขือย่า ดกแท้ เก็บไปเฮ็ดหยังกินเนาะ ป๊าด มันยังดกอยู่นะ FC เมื่อวานซุปเห็ดบิ๊กถามหา <coughs> มะเขือ เก็บมะเขือก่อน ไปซุปเห็ดให้บิ๊กกินอีกบ่ ซุปหน่อไม้ บ่แม่นเห็ดนะคะ ซุปหน่อไม้ เดี๋ยวเก็บมะเขือก่อน ได้แล้วมะเขือนะคะ สำหรับคลิป โอ้ ยุง ยุงตามมากัดพอดี คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ